ในส่วนสุดท้ายของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของล็อกดาวน์แล้วก็ sizing นะครับ ในตัวของล็อกดาวน์เนี่ยตัว Wade 11 เนี่ยจะเป็นตัวของ pull tab เนาะ
My dreams come true.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ TT Basketball Shoe Review แล้วนะครับวันนี้ก็มาพบกับ signature ของ นักบาสเกตบอลเนาะที่เป็นตำนานคนหนึ่งเนาะแล้วก็ได้retire ออกไปแล้วเนาะ คนนี้ชื่อว่า Dwyane Wade เนาะ ซึ่ง Dwyane Wade เนี่ยก็ได้ออก Signature Shoe เนี่ยรุ่นที่ 11 แล้วเนาะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ 11 และเป็นรุ่นที่ performance แบบดีกว่า ทุกๆรุ่นที่เคยผ่านมา แต่ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะรีด ประสิทธิภาพของรองเท้าตัวนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้า information ของ Dwyane Wade ก่อนเลยเนาะ Dwyane Wade เนี่ยถูก draft มาอันดับที่ 5 เนาะ ในปี 2003 ปีเดียวกับตัวของเรบรอนเจมส์ ซึ่งตัวของเรบรอนเจมส์เนี่ยเราก็ได้พูดไปแล้วเนาะในเทปของเรบรอน22ป่ะเขาเนี่ย เป็นยังไง โดยที่ตัว Dwyane Wade เนี่ย ถูก draft โดยตัวทีมของไมอามี่ฮีทเนาะ ซึ่งเขาถูก draft ในปี 2003 และเขาเนี่ยได้ทำการเซ็นสัญญากับจอร์แดนแบรนด์มาก่อน โดยที่จอร์แดนแบรนด์เนี่ยได้ให้ Signature Shoe กับเขาด้วย แต่ว่า Signature Shoe ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นระยะยาวแบบที่ Li-Ning เซ็นเนาะ เขาก็เลย ไปหา Converse ซึ่งตอนนั้นเน่ยเขาใส่ Converse แค่ 2-3 ปี และเขาก็เปลี่ยนมาอยู่ที่ Li-Ning เนาะ ด้วย Li-Ning เนี่ยได้ให้สัญญาเขาว่าเขาจะทำ Signature Shoe เหมือนกับตัวของจอร์แดนเลยก็คือ ถึงแม้จะ retire ออกไปแล้วเนี่ย ก็จะยังมี Signature Shoe อยู่เรื่อยๆ เราก็ได้เห็นแล้วเนาะว่า 9 10 11 ซึ่งเขาก็ไม่ได้ใส่เลย แต่ก็มี Signature Shoe ออกมาเรื่อยๆ เขาหยุดใส่ตั้งแต่ Way of Wade 8 เนาะ เพราะฉะนั้น performance ของ Way of Wade 11 จะเป็นยังไง มารับชมได้เลยครับ มาในส่วนแรกของการรีวิวนะครับ เลยก็เริ่มที่ระบบยึดเกาะหรือว่า traction ของรองเท้าคู่นี้ traction ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะเป็นตัวยางใสเนาะที่เขาการันตีมาว่าตัวของยางเนี่ย มีความหนึบแบบ สุดๆไปเลยใน indoor เนาะซึ่งผมไปลองทั้ง indoor และ outdoor เนาะซึ่งอันเนี้ยเปื้อนสีมาจาก indoor เลย ก็คือ indoor ของไทยมันก็จะเป็น พื้นยาง แบบเขาเรียกว่าอะไรพื้นยางปูเนาะมันก็จะมีสีทาติดไว้ ซึ่งผมก็ได้ไปลองใช้มาละก็คือแบบ โอ้โหหนึบเกินไป แต่ ถ้าเป็นพื้น outdoor ที่มีฝุ่นนิดๆเนี่ย ถือว่าหนึบกำลังดีเลย ไม่ได้แย่ ผมรู้สึกว่าถ้าเราเอาไปเล่น outdoor เนี่ย ความหนึบเนี่ยกำลังดี แต่ถ้าเอาไปเล่น indoor เนี่ยมันจะหนึบมากๆเลย แต่ damage ที่เกิดขึ้น ในตัวของพื้น traction เนี่ยจะเกิดจาก outdoor เป็นหลักเนาะ เพราะว่าตัวของยางเนี่ย มันมีความทนก็จริง แต่ว่ามันเกิดการขัดสีเนาะ ซึ่ง outdoor เนี่ยจะเป็นยางที่แข็งกว่าตัวของ indoor ทำให้มันเกิดรอยนิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่ได้เกิดมากเท่าไหร่ โดยที่ตัวของ traction เนี่ยมีการอมฝุ่น แต่ก็ไม่ได้แพ้ฝุ่น ก็คือมันอมฝุ่น แบบตรงพื้นเลย แต่มันก็ไม่ได้แพ้ฝุ่น มันก็ยังหนึบอยู่เหมือนเดิม โดยที่ตัว outrigger หรือว่าตัว crossover เนี่ย ไม่ได้มีให้เยอะเนาะ outrigger อาจจะออกมาแต่ว่าไม่มี traction เลย แล้วก็ตัวของ crossover ก็จะไม่มี traction มาเพิ่มให้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะเป็นรองเท้าสายซิ่งเนาะ พุ่งตรงอย่างเดียว ไม่ได้มีการเปลี่ยนซ้ายขวา น่าจะ อิงมาจากเวทหรือเปล่าที่เน้นความเร็วในการเคลื่อนที่ตรงเนาะ โดย traction ของรองเท้าคู่นี้ผมให้อยู่ที่ 4 เต็ม 5 ครับผม ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของระบบรองรับแรงกระแทกหรือว่า cushion เนาะของ รองเท้าคู่นี้นั่นเอง ซึ่ง cushion ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะเป็นโฟม Boom in นี่โฟม Boom midsole อยู่ข้างในนี่เนาะ โดยที่เขาเนี่ยจะ case carrier เป็น EVA อยู่ข้างนอกตรงนี้ แล้วก็เคสพลาสติก ตรงที่ส้นเท้าเนาะ ทำให้โฟมบูมเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น ไม่ได้ยวบย้วย เหมือนตัวอื่นเนาะ ตัวเนี้ยจะรู้สึกว่าโฟมบูมเนี่ยมันแน่นมากๆเลย แถมตัวเนี้ย ยังมี carbon plate วางระหว่างกลาง ซึ่งเป็น สิ่งที่ผมพูดเนาะในตอนต้นคลิปเลย ผมจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นรองเท้าที่ดี แต่คุณจะรีดประสิทธิภาพมันได้ คุณต้องเป็นระดับ athlete หรือว่า เป็นระดับนักกีฬาเนาะ เพราะว่าตัวของ รองเท้าเนี่ยมันมี ความอันตรายอยู่พอสมควร เนื่องจากตัวเนี้ยมันเป็นรองเท้าที่ ต้องการที่จะใช้แรงกดมหาศาลเนี่ยแบบเนี้ย เพื่อให้ได้แรงดีดคืนที่ มากกว่าแบบ รองเท้าปกติ ซึ่งมันก็จะแลกมาด้วยกับการที่เราอาจจะเจ็บเท้าเลย แบบคนที่เป็นรองช้ำนี่ก็คือใส่ลำบาก คนที่ข้อเท้าไม่ดีก็จะใส่ลำบากหน่อย เพราะว่าตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้ข้อเท้าคุณเนี่ยบิดได้ เพราะว่าการที่เราออกแรง พุชรองเท้าเยอะเนี่ย ข้อเท้าจะได้รับ damage เยอะ คนที่เป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยก็จะ ใช้รองเท้าคู่นี้ไม่ค่อยไหว เพราะว่ารองเท้าคู่นี้จะรีดเค้นคุณแบบรองเท้าวิ่ง ที่มีแผ่นคาร์บอนรองตรงกลางเลย ประมาณนี้แล้วกันเนาะมันจะแบบ ผลักให้คุณไปข้างหน้าผลักให้คุณ กระโดด แบบนี้เลย ซึ่งรองเท้าคู่นี้จะเหมาะกับคนที่ ชอบในความเร็วชอบในการกระโดด แต่ต้องเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อหรือว่าคนที่มี ร่างกายที่พร้อมหน่อย ไม่ได้แนะนำนะครับว่าเหมาะกับตำแหน่งไหนแต่ต้อง พร้อมทุก อย่างเนาะกล้ามเนื้อความแข็งแรงความทนทาน โดยที่ cushion ของรองเท้าคู่นี้นะครับผมให้อยู่ที่3เต็ม5ครับผม ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ looking แล้วก็ material นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างเท้าด้านนอกกันเลย หน้าเท้าครับ ข้างเท้าด้านใน แล้วก็ส้นเท้าครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวของ Wade หรือ Way of Wade 11 เนี่ย มันจะเป็น Engineer Mesh เนาะทั้งแผ่นเลย แล้วก็มีเคลือบ EVA foam ตรงนี้ แล้วก็มีเคสพลาสติกตรงนี้ แล้วก็มีลิ้นรองเท้าเนาะที่แปะออกมา วัสดุก็มีแค่นี้เลยทำให้รองเท้าเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ โดยที่ น้ำหนักเนี่ยก็ น่าจะพอๆรองเท้าวิ่งเลย สำหรับไซส์10เนาะ ไม่ได้แบบ390 400อย่างเงี้ยอาจจะประมาณ320 350โดยประมาณ ซึ่งน้ำหนักเนี่ยมันเบาดี สามารถใส่แบบเดินเล่น หรือว่าใส่ไปยิมได้เนาะเพราะว่าเท้ามันแฟลต พอสมควร เพราะว่า balance รองเท้ามันค่อนข้างโอเคอยู่แต่ว่าถ้าเราออกแรงกดหน้าเท้าเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละครับ stability จะหายทันที ปุ๊บเพราะว่ามันมีแผ่นคาร์บอนอยู่ตรงกลาง โดยรวมเนี่ยถือว่ามันใส่ไปไหนมาไหนได้เนาะ แล้วก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีเลยแต่ว่าผมคิดว่า material อื่นอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้แบบสีแรกที่แพงๆเงี้ย แต่สี Hot White กับสีที่เป็น Engineer Mesh ปกติแล้วอ่ะมันก็เริ่มถูกแล้วเนาะ โดยที่ผมจะให้ Looking at Material เนี่ยอยู่ที่3เต็ม5นะ ในส่วนสุดท้ายของการรีวิวครับก็จะเป็นส่วนของ Lockdown แล้วก็ Sizing นะครับในตัวของ Lockdown เนี่ย ตัว Wade 11 เนี่ยจะเป็นตัวของ Pull Tab เนาะ ซึ่งเป็น Pull Tab หมดเลย ในส่วนของรูร้อยเชือก4อันแรก และอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรูร้อยเชือกปกติเนาะซึ่งรูร้อยเชือกปกติเนี่ยให้มาน้อยเกิน ผมรู้สึกว่ามันรัดข้อเท้าไม่ค่อยดี นะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องเพิ่มมาอีกรูนึงข้างบนเพื่อให้มันรัดข้อเท้าได้ดีขึ้น สำหรับตัวผมเนาะเพราะฉะนั้นล็อกดาวน์เนี่ยถูกตัดไปละ 0.5 คะแนน และในส่วนของ Torsion Support เนาะ carbon plate ถือว่าเป็น torsion ที่ดี ป้องกันแรงบิดได้ดีเลย ผมคิดว่าตัวเนี้ยโอเค แล้วก็ตัวของ Heel Counter เนี่ยทำออกมาได้ดี เพราะมีตัวของ EVA หรือว่าพลาสติกเนี่ย แข็งๆเนาะ ครอบไว้แล้วก็มีตัวของพลาสติกอยู่ข้างในอีกอันนึงถือว่าเป็นการป้องกันเอ็นร้อยหวายได้ดีเลย แล้วก็ตัวของ sizing เนาะ ตัวของ sizing เนี่ยผมคิดว่า มันแปลกๆอยู่ เพราะผมใส่ 12 US เนาะอันเนี้ย แต่รู้สึกว่ารองเท้ามันหลวมมากเลย หรือว่าเพราะว่าล็อกดาวน์มันล็อกเท้าผมไม่แน่นก็ไม่รู้เนาะ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆใน sizing เนาะ จริงๆรองเท้าคู่เนี้ยมันควรต้องลองก่อนว่า เราเนี่ยควรจะใส่ 11 ครึ่ง 12 หรือว่า 12 ครึ่งเนาะ ผมก็เลยคิดว่า sizing เนี่ยมันมีปัญหานิดนึง แต่ผมแนะนำเนาะ มันสามารถลดครึ่งเบอร์ได้นะสำหรับผมก็คือผมใส่ 12 เนี่ยแล้วมันหลวมๆ รู้สึกแปลกๆมาก เชือกเหลือเยอะมาก เนี่ยผมดึงประมาณเนี้ยเชือกเหลือประมาณเนี้ย แล้วมันผูกเชือกแล้วแบบ เราจะเหยียบเชือก เท้าเราจะเหยียบเชือกตัวเอง เลยผมคิดว่าถ้ามันลดครึ่งเบอร์เนี่ยอาจจะโอเคเลย เป็น 11 ครึ่ง 10 ครึ่งนะฮะ ส่วนผมเนี่ยมันไม่มีไซส์ 11 ครึ่งเนาะผมก็เลยใส่ 12 ไป โดยล็อกดาวน์เป็น sizing เนี่ยผมให้อยู่ที่ 4 เต็ม 5 ครับผม มาในส่วนสรุปของรองเท้าคู่นี้เนาะก็คือ traction เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้กลมกล่อมลงตัว เลยผมชอบที่ traction upgrade เป็นอันนี้ ส่วน cushion เนี่ยผมคิดว่าดีกว่า 9 กับ 10 เนาะซึ่ง 9 เนี่ย มันเอา carbon plate ไม่ไว้ข้างบนก็ไว้ข้างล่างถ้าผมจำไม่ผิด 10 เอาไว้ข้างล่างเนาะ แล้วก็ 11 เนี่ยได้ปรับจาก 10 เนี่ยเอาไว้ตรงกลาง ผมคิดว่าตรงกลางเนี่ยโอเคสุดละสำหรับการวาง carbon plate เนาะเพราะว่าถ้า แข็งเกินมันจะชาเท้าเนาะผมเคยใส่ 9 กับ 10 มาละ ผมรู้สึกว่าผมชาเท้ามาก มันแบบโอ้โหแข็งเกิน ใครว่า Way of Wade 9 กับ 10 นุ่มเนี่ยก็ผมก็ว่ามันแปลกละผมว่ามันแข็งมากๆเลย เพราะว่าพื้นมันเป็นคาร์บอนเลยเนาะ มันก็เลยแบบ แข็งๆตักๆหน่อย แล้วก็ looking at material เนาะผมคิดว่าโอเคเลย ถ้าปรับจูนให้อยู่ในราคานี้ได้เนาะผมคิดว่ามันโอเคมากเลย แล้วก็ในส่วนของ Lockdown Sizing เนาะตัวของ Lockdown เนี่ย ผมคิดว่าต้องเพิ่มรูร้อยเชือกอีกหนึ่งรูแล้วก็ ตัวของ Sizing เนี่ยมันอาจจะต้องลดลงครึ่งเบอร์ เพราะว่าผมคิดว่าการร้อยเชือกแล้วเหลือเชือกเยอะๆเนี่ย มันไม่โอเคสำหรับผมเนาะเพราะว่า มันรัดไม่แน่นมากเลยสำหรับรูร้อยเชือกแบบนี้ที่มันทำมาเนาะ ผมคิดว่าล็อกดาวน์มันแปลกๆ โดยที่ราคาของรองเท้าคู่นี้เนาะอยู่ที่ 6,990 บาทเนาะสามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ และรีวิวรองเท้าต่อไปเนาะขอบคุณครับ